ครับก็กราบสวัสดีวัยรุ่นเดินดงทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแจก110ดรีมเชงครับวัยรุ่นโครงไก่ครับสีชมพูนะ เฮ้ยรถกระตุกอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรแต่งกันนะว่ามีอะไรบ้าง เราเข้าไปที่ท้ายก่อนเลยครับท้ายนี่มีบอกเลยว่าวัยรุ่นโครงไก่ต้องมีแน่นอน อันดับแรกก็คือโช้คพอร์ตกันเลยครับเป็นสีม่วงนะ เป็นสีม่วง ผสมแบบสีแดงด้วยนะ แล้วต่อไปจะเป็นดุมย่อครับ ดุมย่อเป็นสีแดงทำสีด้วยครับ ดุมย่อแบบไหลๆลื่นๆเลยต่อไปจะกลายเป็นล้อไอสตองนะครับสีดำ ห้าเหลี่ยมปะ ห้าเหลี่ยมน่าจะใช่นะ แบบขอบเล็กๆเลยยางเป็น V rubber ปะนี่เป็น V rubber นะ แล้วก็มาดูท่อกันครับเป็นท่อย่นนะ สไตล์ทรงเชงนะครับออกสนิมด้วยนะสีแบบสวยๆเลยอะ แล้วต่อไปมาดูชุดหน้ากันครับ ชุดหน้านี่บอกเลยว่าตัดโช้คตัดอะไรให้หมดครับให้มันต่ำที่สุดนะสไตล์ทรงเชงเขารู้กันครับ นี่ แล้วก็มีดุมครับดุมเป็นดุมดำครับแบบว่าวิ่งวิ่งยาวๆวิ่งแบบวิ่งแล้วมันไหลนะสไตล์ทรงเชง ล้อหน้าก็เป็นเหมือนกันครับเป็นเอสตองเหมือนกันครับ แล้วก็มาดูที่ ด้านข้างครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็น เหมือนเดิมครับ มีดุมมีอะไรเหมือนเดิมครับ แล้วก็ มาดูที่เครื่องเครื่องเป็น110นะเครื่อง110ตัวใหม่นะเดี๋ยวเราส่องเข้าไปดูกันส่องเข้าไป ส่องแล้วก็ มีแบบ น็อตพอสสีแดงทั้งคันนะไล่ทั้งคันเลยแทบจะทุกจุดเลย มาดูด้านหน้าดิดูหน้าไมค์ดูให้ดูหน้าไมค์นะ นี่แบบโล่งๆเลยเบาๆแบบไล่เบาเลยครับ แล้วก็ย่นแฮนด์ด้วย แฮนด์นี่ย่นด้วยครับ นี่ ตัดเฟรมแล้วก็บีบเฟรมด้วยมาดูที่เขาบีบเฟรมกัน นี่ สวยๆมาดูที่ต่อไปดูที่เบาะครับ เบาะ นี่เบาะแบบสนามเลยครับแบบ แค่แบบบางๆเลยอ่ะ นี่ท้ายนี่ไม่มีนะท้ายเป็นวัยรุ่นโครงไก่นะเราพวกเราถอดออกเองนะ แบบวัยรุ่นโครงไก่สวยๆเลยเรามาดูอาร์มนี่อาร์มย่นนะลืมให้ดูอาร์มย่นเจาะด้วยครับ นี่สวยๆเลยเราให้ดูรอบๆคันว่ามันทรงเป็นทรงแบบไหนครับ ครับเราจะไปวิ่งดูทรงที่เพชรเกษมนะครับ ครับ เราว่าไปที่เพชรเกษมเลยครับ มา ครับมาเพชรเกษมแล้วเดี๋ยวเรียก เพื่อนก่อนครับ ยึดคนเยอะว่ะ เรารอนะครับ รอเพื่อนๆเข้ามานะครับ นับเลยอ่ะลูก80แล้วนะ ใครจะนับอะ จะให้เบสนับเลยนะเบส ให้เบสนับเลยนะครับ 3 2 1 4ไปแล้ว
อ๋อ รถบัส
เฮ้ยรถบัสได้ไงวะไอเบส เฮ้ยแทนนะ เฮ้ยรถทำไมแรงจังวะ
ขับ มา
อันนี้สวยๆแล้ว ดูทรงดูด้านหลังนี่โอ้โห เฮ้ยกระบะก็มาว่ะสี่ล้อไปแล้ว มาอีกรอบครับอีกรอบไปกลับครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับ เรามาดูความเร็วว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เท่าไหร่ไม่ได้ดูเออเมื่อกี้ไม่ได้ดูเขียนไป เดี๋ยวให้เบสนับเหมือนเดิมนะ อ่ะใคร เบสไม่อยู่หรือเปล่าวะเออนับแล้วนับแล้วมา ไป โอ้ยคนบางคนก็ออกก่อนวะ เฮ้ยความเร็วมันไม่ขึ้นนะแปลกๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงไอ้แทนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแซงแล้วแซงแล้ว โอ้ยกระบะไปแล้ว ไอ้รถไอ้แทนมันลอยวะแทนมันลอยนั่นเนี่ย แปลกๆวะเนี่ย ถ้าวิ่งเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ดี สไตล์ชงเพลงครับ นับเลยครับนับเลย ยืดยกล้อก็มา ความเร็วไม่ขึ้นนะ เฮ้ยเกินไปเปล่า ยกล้อแซงอ่ะเฮ้ย เกินไปเปล่า โอ้มันจะรถคันแรงๆเลยวะ บอกเลยว่า บอกเลยว่าคันนี้ได้ทรงครับที่สองที่สามก็ยังดีครับแต่ว่าทรงสวยๆครับ ใครที่มีฝีมือก็ไปจัดทรงเองนะครับ แล้วพวกผมจะแกะไปทรงนี้ครับ ไป เราจะวิ่งไปปั๊มนะครับ ถึงปั๊ม นับเลยครับ แทนนับแล้ว เอส เอส ชอบต้นนี้บอกเลยมาแรง โอ้แซงมาแล้ว เอา ทำการแวะปั๊มสักแป๊บหนึ่งครับ ขอเติมน้ำมันก่อนครับ ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ก็ฝากวัยรุ่นโครงไก่ด้วยนะครับอยากให้แจกรถอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผม วันนี้อู่เดินดงขอลาไปก่อนครับ